ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่การวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ข้อแรกอัตราการแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นดังนี้ เขาก็บอกเดือนมานะคะ เขาบอกให้หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ห้าสิบ นะคะ เปอร์เซนต์ไทล์เนี่ยเราต้องหาตำแหน่งของเปอร์เซนต์ไทล์ก่อน ตำแหน่งของเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ห้าสิบ นะคะ ก็คือ ห้าสิบ ส่วนร้อยใช่ไหมคะ คูณกับ n บวกหนึ่ง ในที่นี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มี หก ตัว โอเค งั้นก็เป็นห้าสิบ ส่วนร้อยนะคะ คูณกับ เจ็ด เนาะ ก็จะได้ สามจุดห้า ใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ สามจุดห้า ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างตำแหน่งที่ สาม กับตำแหน่งที่ สี่ ใช่ไหมคะ โอเค ฉะนั้นเราต้องเรียงข้อมูลก่อนเนาะ เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็เรียงมาก่อน น้อยสุดน่าจะเป็น ยี่สิบจุดเจ็ดห้า ยี่สิบจุดเจ็ดห้า สองอันนะคะ แล้วก็จะเป็น สองศูนย์จุดเจ็ดเก้า สองศูนย์จุดแปดหนึ่ง สองศูนย์จุดแปดหนึ่ง สองศูนย์จุดแปดสาม ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ สามจุดห้า ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่าเอา ยี่สิบจุดเจ็ดเก้า บวก ยี่สิบจุดแปดหนึ่ง แล้วหารสองได้เลยใช่ไหมคะ เราก็จะได้ ยี่สิบจุดเจ็ดเก้า บวก ยี่สิบจุด แปดหนึ่ง แล้วก็หารสอง ก็ได้ ยี่สิบจุดแปด นะคะ เรียบร้อย เปอร์เซนต์ไทล์ที่ ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบจุดแปด ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อสอง ข้อสองนะคะ ต่อไปนี้เป็นคะแนนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียน สี่สิบ คนในเครือของโรงเรียนแห่งหนึ่ง เขาก็จะบอกทั้งหมดนี้มานะคะ จงหาคะแนนที่แสดงว่านักเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยที่ได้คะแนนต่ำกว่านั้น โอเค ก็คือหาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือเราต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมากนะคะ อันนี้พี่ก็จะเรียงมาแล้วเนาะ ก็จะได้อันนี้น้อยสุด สิบหก นะคะ สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า อันนี้น้องไปเรียงเองนะคะ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสอง เจ็ดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบ มาหมดแล้วนะคะ มันมีทั้งหมด สี่สิบ ตัวเนาะ โอเค งั้นเราต้องหาตำแหน่งเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า ก่อน ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยนะคะ คูณกับ n บวกหนึ่ง ก็คือ สี่สิบ บวกหนึ่ง พี่ก็กดออกมา ยี่สิบห้าส่วนร้อยคูณ สี่สิบเอ็ดก็ได้ สิบจุดสองห้า นะคะ โอเค สิบจุดสองห้า ในที่นี้นะคะ มันเป็นทศนิยมใช่ปะ ตำแหน่งที่ สิบจุดสองห้า เนี่ย เราก็จะต้องมาหาก่อนว่า อยู่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่ถึงตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ พี่จะสร้างตารางนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่ง แน่นอนมันต้องอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ สิบ ถึงตำแหน่งที่ สิบเอ็ด อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ สิบ เราก็ดูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ คือ สามสิบห้า อันนี้ค่าคือ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด คือ สามสิบเจ็ด ฉะนั้นนะคะ พี่ต้องการตำแหน่งที่ สิบ จุดอะไร สิบจุดห้า ใช่ป่ะ ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า พี่ก็นี่เลย อ่ะ สิบจุดสองห้า นะคะ ฉะนั้นตรงนี้คือเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า ทันปะ ถ้านั้นถ้าพี่จะหาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แบบนี้เขาเรียก interpolate นะคะ อ่ะ เราก็สร้างเลย ตัวนี้ลบตัวนี้นะคะ ลบ สามสิบห้า ต่อด้วย สามสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือช่วงนี้ ลบ สามสิบห้า ต้องเท่ากับ อ่ะ ช่วงนี้ลบช่วงนี้เหมือนกัน สิบจุดสองห้า ลบ สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ สิบเอ็ด ลบ สิบ ใช่ไหมคะ เสร็จปั๊บเราก็จัดการหาตัวนี้โดยการแก้สมการธรรมดานะคะ โอเค ฉะนั้นพี่ก็ได้เปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า ลบ สามสิบห้า นะคะ อันนี้ลบกันเหลือ ศูนย์จุดสองห้า ส่วนด้วย หนึ่ง ใช่ไหม ตัวส่วนนี้ลบกันเหลือ สอง ใช่ไหมคะ คูณไขว้ขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า คูณ สอง นะคะ ได้ p ยี่สิบห้า p ยี่สิบห้า ลบ สามสิบห้า นะคะ อันนี้ก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้า สอง สิบ ทด หนึ่ง สอง สอง สี่ เป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ บวกกับ สามสิบห้า ย้ายข้างมาบวกนะ p ยี่สิบห้า ก็เท่ากับ สามสิบห้าจุดห้า นั่นเอง ตอบแล้วนะคะ เปอร์เซนต์ไทล์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือ สามสิบห้าจุดห้า ฉะนั้นคะแนนนะคะ ของนักเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดที่ได้คะแนนต่ำกว่าคะแนนนั้นก็คือ สามสิบห้าจุดห้า คะแนนนั่นเอง
ต่อมานะคะ เรามาดู สองจุดสอง นะคะ คะแนนที่แสดงว่านักเรียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ได้คะแนนต่ำกว่านั้น ก็คือหาอะไรคะ หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง หาเปอร์เซนต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า เราต้องหาตำแหน่งของเปอร์เซนต์ไทล์ก่อน ตำแหน่งเปอร์เซนต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ แล้วคูณกับ n บวก หนึ่ง อ่ะ เราก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะคะ ตำแหน่งที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า พี่ขออนุญาตกลับไปดู ข้อที่แล้วนิดหนึ่ง เพราะว่าพี่เรียงเอาไว้แล้วนะคะ ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ สามสิบจุดเจ็ดห้า อันนี้คือ สามสิบ สามสิบจุดเจ็ดห้า คือ อยู่ตรงกลางระหว่าง ไม่ได้ตรงกลางเลยเนาะ สามสิบจุดเจ็ดห้า อันนี้ตำแหน่งที่ สามสิบ นะคะ ตำแหน่งที่ สามสิบเอ็ด ถูกปะ ปรากฏว่าค่าของมันนะคะ คือ ห้าสิบห้า กับ ห้าสิบห้า เมื่อกี้นี้เนาะ ถูกปะ ฉะนั้นนะคะ พี่ต้องหาว่าตำแหน่งที่ สามสิบจุดเจ็ดห้า คือตรงไหน ฉะนั้นตรงนี้คือ สามสิบจุดเจ็ดห้า เหมือนเดิมเลย อันนี้คือเปอร์เซนต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า แน่นอน อันนี้ไม่ต้องหาให้ยุ่งยากนะคะ ตรงนี้ ห้าสิบห้า ตรงนี้ ห้าสิบห้า แปลว่าอีนี่ก็ต้อง ห้าสิบห้า นั่นแหละนะคะ ก็คือเปอร์เซนต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ก็คือ ห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ สองจุดสาม นะคะ สองจุดสาม บอกว่าคะแนน ที่แสดง มีนักเรียน หนึ่งในสอง ของนักเรียนทั้งหมดที่ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนนั้น มันหมายถึงว่า หนึ่งในสอง ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ที่ได้สูงกว่าคะแนนนั้น แปลว่าอย่างเงี้ยพี่แบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันละกัน อันนี้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม งั้นพี่หาควอไทล์ที่สองก็คือได้ละใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ที่สองก่อน ตำแหน่งของควอไทล์ที่สองก็คือ สองส่วนสี่ ใช่ไหมคะ คูณกับ สี่สิบเอ็ด ก็คือ n บวกหนึ่ง ฉะนั้น สองส่วนสี่ คูณ n บวกหนึ่ง ก็จะได้ ยี่สิบจุดห้า นะคะ ยี่สิบจุดห้า อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะ ย้อนกลับไปดูข้อยี่ เอ่อ สองจุดหนึ่ง เพราะว่าเราเรียงเอาไว้แล้วเนาะ ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ยี่สิบจุดห้า ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด ฉะนั้น สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด ก็คือ สี่สิบหก บวก สี่สิบเจ็ด ส่วนสอง นะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ สี่สิบหกจุดห้า ฉะนั้นควอไทล์ที่สองก็คือตกอยู่ที่คะแนน สี่สิบหกจุดห้า คะแนนนะคะ โอเค ต่อมา สองจุดสี่ คะแนนที่แสดงว่านักเรียน หนึ่งในสี่ ของนักเรียนทั้งหมดคะแนนสูงกว่าคะแนนนั้น เหมือนเดิมเลย แบ่งข้อมูลออกเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน เราบอกว่า หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ ที่ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนนั้น แปลว่าพี่ก็ต้องหาตำแหน่งที่ควอไทล์ที่สามนะคะ ควอไทล์ที่สาม หาตำแหน่งก่อนเลย ตำแหน่งก็คือ สามส่วนสี่ คูณกับ n บวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่ะเราจะได้ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะคะ เราไปดูที่ตำแหน่ง สามสิบจุดเจ็ดห้า อยู่ตรงไหนนะคะ ย้อนกลับไปปึ๊บปึ๊บ สามสิบ อยู่ตรงนี้นะคะ สามสิบจุดเจ็ดห้า ต้องอยู่ ระหว่างตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ แต่บังเอิญว่าเป็นไงคะ คะแนนมันเท่ากันปะ มันเท่ากันเลย ก็คือไม่ต้องหาแล้วล่ะ ก็ตอบได้เลยว่าควอไทล์ที่สามนะคะ คือ ห้าสิบห้า นะคะ ตอบเลย ต่อมานะคะ จงหาควอไทล์ที่หนึ่ง เดไซล์ที่สี่ เปอร์เซนต์ไทล์ที่หกสิบนะคะ มีคะแนนมาให้ มีความถี่มาให้เนาะ เราก็ทำตามสูตร อันนี้มันเป็นแบบแจกแจงความถี่ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นแจกแจงความถี่เขาก็จะมีสูตรของเขาเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราหาตำแหน่งก่อนนะคะ มาดูตำแหน่ง ควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง ในที่นี้ n เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาลอง ซิกมา f ดูนะคะ ซิกมา f ก็คือ n ฉะนั้น หนึ่งบวกสองเป็นสาม เป็นหกนะคะ หกเป็นสิบนะคะ เป็นสิบเก้าเป็นยี่สิบ ฉะนั้น n คือยี่สิบนะคะ โอเคปะ แต่อันนี้เหมือนจะแจกแจงความถี่เนาะ แต่ว่ามันก็ไม่เชิงเป็นแจกแจงความถี่ เพราะว่าช่วงมันไม่มีใช่ไหมคะ มันเป็น สิบสี่ สิบสอง สิบหก เลย ฉะนั้นพี่ต้องบวกหนึ่งไหม บวก ใช่ไหมคะ เพราะตอนแรกเราดู เอ๊ะ มันมีความถี่ แต่ว่า เออ จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ได้มีช่วงซะหน่อยนะคะ ดังนั้นเรามองเป็นแบบ raw data นะคะ raw data ก็คือข้อมูลดิบ หรือ แบบแจกแจงสมาชิกมานั่นเอง ฉะนั้น ศูนย์จุดสองห้า นะคะ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด เราก็จะได้ ห้าจุดสองห้า นะคะ ตำแหน่งที่ ห้าจุดสองห้า นั่นเอง โอเคปะ อ่ะ งั้นมองคร่าวๆนะคะ ตำแหน่งที่ ห้าจุดสองห้า อยู่ตรงไหน เราจำเป็นจะต้องหาก่อนว่าความถี่สะสมอยู่ตรงไหน ฉะนั้นพี่ cumulative frequency นะคะ คือความถี่สะสม ก็ตรงนี้จะเป็นหนึ่งใช่ปะ หนึ่งบวกสองก็ได้สาม สามบวกสามก็เป็นหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ อันนี้เรารู้แล้วว่า ห้าจุดสองห้า อยู่ตรงไหน ตกชั้นนี้ ถูกไหม ฉะนั้น ควอไทล์ที่หนึ่งก็คือ สิบหก นั่นเอง นะคะ อ่ะเพื่อความชัดเจนมากขึ้นหาเดไซน์ที่สี่งั้นต้องหาตำแหน่งเดไซน์ที่สี่ก่อนเดไซน์เนี่ยส่วนเป็นสิบใช่ไหมคะก็คูณยี่สิบเอ็ด ศูนย์จุดสี่ นะคะคูณยี่สิบเอ็ดก็คือ แปดจุดสี่ ตำแหน่งที่ แปดจุดสี่ ตกตรงไหน แปดจุดสี่ ต้องตกตรงนี้อยู่ละฉะนั้นเดไซน์ที่สี่ก็คือสิบแปดนะคะให้ดูช่องความถี่สะสมตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขีดเอาไว้หน่อย โอเคนะคะต่อมาสุดท้ายหาเปอร์เซนต์ไทล์ที่หกสิบนะคะเปอร์เซนต์ไทล์ที่หกสิบเราต้องหาตำแหน่งก่อนตำแหน่งเปอร์เซนต์ไทล์ที่หกสิบก็หกสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณกับยี่สิบเอ็ดนะคะ ศูนย์จุดหก คูณยี่สิบเอ็ดแปลว่าได้ สิบสองจุดหก สิบสองจุดหก ก็ดูช่องความถี่นะคะ สิบสองจุดหก ตกชั้นนี้แน่นอนฉะนั้นเปอร์เซนต์ไทล์ที่หกสิบก็คือยี่สิบนะคะก็จะได้คำตอบทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ แบบนี้จะง่ายนิดนึงเนาะ ไม่ซับซ้อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ